เชอรี่ก็เยอะพ็อปเยอ่
ใช
ะ
ใช่
สวัสดีค่ะนายจ๋า
สวัสดีค่ะ
วันนี้นะคะก็พบกับช่องของเจนะคะ jumenfat ค่ะ
อุอีค่ะ จากแบกเป๋าทราเวล
โอเค วันนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ร้าน guestcafe นะคะ มุมลับที่ไม่ลับนะคะกับชุดรานี
ใช่ สวยสง่าแซ่บ
แล้วก็เลิศรวยค่ะ
อาหารอร่อย เจ้าของร้านน่ารัก
สวย แล้วที่สำคัญนะคะ มุมลับที่ใครๆบอกว่าเล็กนิดเดียวแต่ที่ไหนได้นะคะ อลังการ
งานสร้าง
และเวอร์วังค่ะ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวเราจะมาพบกับเจ้าของร้านกันเลยนะคะ
ใช่ค่ะ เชิญคุณเจอรี่
สวัสดีค่ะ เดี๋ยวเรา
หนึ่งสองสามสวัสดีค่ะ
ดีค่ะ นาย
แล้วก็สวัสดีคุณเชอรี่นะคะ
สวัสด
สวัสดีคุณเชอีรี่ค่
คุณเจนค่ะสวัส
ค่ะ
ะ
ดี
ทำไมทำไมมาเปิดร้านได้แบบลับมากขนาดนี้
ก็คือว่าเอาจริงๆนะคะ <laughs> เดี๋ยวเราต้องโชว์รวยนิดนึงค่ะเป็นมหาราณี
อ๋อโอเคเราโชว์รวยนะคะ
ก็คือว่าอ่าด้วยคือว่าจริงๆอ่ะอย่างที่คุณเจนรู้เนาะว่าคือตอนแรกอ่ะทุอ่าเราทำอีกธุรกิจหนึ่งแล้วมันมีผลกระทบต่อโควิดเราก็เลยมองหาธุรกิจใหม่
อ๋อ ค่ะ
แล้วพอดีว่าไปเล่นร้านพี่คนหนึ่งที่รู้จักแล้วเขาขายกาแฟแล้วเขาขายร้านเขาขายดีมากเราก็เลยแบบวิเกิดไอเดียว่าน่าน่าน่าลองทำนะแต่ทีเนี้ย
อ๋อ โห อืม
ยุคเนี้ยมันถ้าไม่มีมุมถ่ายรูปมันก็อยู่ยากเนาะ
ใช
ด้วยความที่ว่าอ่าตระกูลของคุณแม่อะคือเป็นแขกแขกแท้ๆเลยเราก็เป็นแบบลูกหลานแขกแล้วเราก็ชอบอยู่แล้วแล้วเราไปอินเดียเราก็ชอบพวกเราเป็นคนเยอะไง
่
เราเป็นคนเยอะไง
ดูสิดูดูจากเครื่องประดับเราเป็นคนเยอะ
ใช่ที่เจนที่เจนรู้มาก็คุณคุณเชอรี่ก็เยอะพ็อปเยอ่ะ
ใช ใช่
คุณเชอรี่ก็เยอะพ็อปเยอ่ะ
ใช ใช่
เราก็เลยเอาความเป็นตัวเองนี่แหละก็มาแต่งมุมแขก
อืม
ให้ให้แบบว่าลูกค้าที่มาทานกาแฟได้ถ่ายรูปกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะใช่
แล้วร้านคุณเชอรี่อยู่แถวไหนคะเนี่ย
อ่าอยู่รามคำแหงร้อยหกสิบสี่แยกสามนะคะอยู่ใต้ตึกสมาร์ทแมนชั่นนะคะ
แล้วคำว่าใต้ตึกเนี้ยมันจะแบบคนอื่นเขาจะมองยังไงอ่ะ
ก็คือเอาจริงๆมันก็แล้วแล้วแต่คนจะมองนะคะคือด้วยความเราเราพูดตรงๆว่าเรามีงบประมาณไม่เยอะในการทำร้านที่เรา save งบแล้วจะบอกกระซิบบอกนะ
อืม ค่ะ
อือหือ
แมนชั่นนี้ไม่ใช่อ่าธรรมดานะคะ
ค่ะ
ค่าห้องเช่าเดือนละเป็นหมื่นนะคะคุณแบกกระเป๋าคุณแบกกระเป๋าใบเดียวมาอยู่ได้เลยนะคะเพราะว่าเป็นห้องชุดคล้ายๆคอนโดค่ะ
อื
เลิศค่
เอ
รถนะคะ
ะ
ใช่
รบกวนช่วยบอก signature ของร้านได้ไหมคะว่ามีอาหารและเครื่องดื่มอะไร
อ่า signature ของร้านนะคือคือถ้ามา guestcafe คือแนะนำอันดับแรกคือผัดไทยกุ้งสด เป็นไงคะคุณคุณเจนกับคุณ
โอ้โห หนูชอบอร่อย
อร่อยมา
ใช
ก
มา
่ใช่ทางร้านอ่ะก็ทำน้ำผัดไทยขายด้วยแต่ตอนเนี้ยด้วยที่ว่าร้านเราอ่ะบูมมากแล้วคนเยอะเราไม่มีเวลาว่างทำเลย
ก
ค่ะ
ยังยังติดลูกค้าไว้อยู่อยู่เยอะจำนวนหนึ่งแล้วก็อ่าจริงๆอ่ะเรามี
ค่ะ
signature จริงๆของเราอ่ะคือเป็นชาอินเดียแต่ทีเนี้ยชาอินเดียเขาจะมีการพิถีพิถันในการชง
อืม ค่ะ
ช่วงนี้อ่ะคือเหมือนว่าเชอรี่ทำกับคุณแม่สองคนอ่ะคือเราก็เลยแบบอ่ายัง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 เหมือนว่ายังไม่ได้ว่างที่จะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ อ๋อได้ค่ะ
อันนี้หรือเปล่าคะ
ใช่แต่ว่าเดี๋ยว อ่าอันนี้อันนี้เป็นชาผลไม้จะหอมมากอันนี้ค่ะ
ค่ะ
อ๋อ
ลองลองทานเหรอ
คุณเจ
คุณอ่าลองลอง
น อ่ะ
ลองให้ชิมดูให้ให้คุณเจนกับคุณ
ค่ะ
คุณคุณอุ๋ยใช่ไหม
อุ้ย
ผู้อี
ใช่อ่าลองชิมดูอันนี้ทานหอมลองดมก่อนนะคะเขาจะหอมมาก
ขออนุญาตค่ะอืมหอมนะ
ใช่แล้วพอได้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 ชิมแล้ว
ก็แบบว่า กินนะเดี๋ยวนะ
ก็ใช่จะสดชื่น
นี่นะคะ signature ของทางร้านสั่งชาได้ขนม
ใช่ใช่แล้วก็เราก็จะมีชุดส่าหรีด้วยนะคะให้ให้เช่าในราคาเริ่มต้นสองร้อยเก้าสิบ
อุ้ย รสชาติอร่อยมากเลย
อืม
อุ้ย
ใช่
หอมนะคะ
ถือว่าราคาถูกเริ่มต้นถูกมากเลยนะคะสองร้อย
ใช่ใช่ก็คือว่า
เพราะว่าดูสิดูของฉันสิ
ขึ้นอยู่กับความ
ใช่
โอ้โห
ใช่
มีให้เลือกหลากหลายมากเลย
วันนี้ฉันรวย
ใช่
ค่ะ
มากเลยอ่ะ
คือใครรวยมากก็ up up เครื่องประดับ up ความเยอะอย่างนี้ได้ค่ะแต่ว่าสูงสุดตอนณตอนนี้นะคะก็อยู่ที่เจ็ดร้อยเก้าสิบบาทราคาสูงสุดแต่ว่าต่อไปอ่ะถ้าแบบอ่าลูกค้าแบบอยากได้เวอร์มากเราก็อาจจะมีแบบชุดที่แพงที่ปักแน่นที่ชุดแรกที่ที่คุณคุณอุ๊ยลองลองลองใส่อะที่กระโปรงตัวนั้นอ่ะคือหนักมากอันนั้นเป็นชุดที่เชอรี่สั่งตัดมาใส่เอง
ค่ะ ค่ะ ใช่พร้อมเสิร์ฟเลย ใช่ค่ะ สวยมากค่ะ
คุณเชอรี่อ่าทำไมหันมาทำธุรกิจนี้ล่ะคะ
คือว่าเราอะเป็นคนรักการบริการชอบงานบริการมากและเราอะชอบทำให้คนอื่นมีความสุขชอบทำเห็นเพื่อนๆแบบอุ๊ยมาร้านแล้วได้ถ่ายรูปแล้วสวยได้รูปถูกใจไปลงอ่าโซเชียลอย่างเงี้ยเราเจ้าของร้านก็มีความสุข
อืม อืม
ค่ะ
คือเราจะช่วยลูกค้าทุกอย่างอย่างบางคนน่ะแบบไม่มีเพื่อนมาถ่ายรูปเราก็บอกมาได้เลยเดี๋ยวเราถ่ายให้อะไรอย่างเงี้ย
นี่เป็นไงล่ะ
ใช่คือสามารถมาคนเดียวได้แต่ต้องอยากให้มาคิวเช้าๆเพราะว่าร้านยังไม่ยุ่งอย่างเงี้ยช่วงเช้า
อื
เปิด
ม
ก็ใช่
ปิดกี่โมงคะ
อ่าเราจะเปิดที่เก้าโมงเช้าปิดที่หนึ่งทุ่มครึ่งแต่จริงๆลูกค้าอยู่เกินตลอดเพราะว่าเราเราจะแบบ
ใช่เพราะสวยค่ะ
ลูกค้าถ้าไม่รีบอยู่เลยอยู่ไปเลยยาวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยเราไม่มีไล่
แม่ค้าไม่ไล่ลูกค้านะคะลูกค้าคนไหนสนใจมาได้เลยนะคะ
ใช่ ใช
ใช่
ทีนี้เราจะบอ
่
ค่ะ
กว่าความที่คุณเชอรี่อ่ะเป็นอ่านักให้บริการนักอ่าแบบชอบความแบบว่าอยากให้ลูกค้ามีความสุขเขาคนหนึ่งแหละที่เคยซื้อสินค้าคุณเชอรี่แล้วก็รู้จักคุณเชอรี่มาจากซื้อเสื้อโค้ทค่ะเวลานางไลฟ์ขายสดนะฉันชอบมากเจนชอบมากฉันจะบอกให้เวลานางไลฟ์นะแบบอู้แบบ แล้วก็ ชุดที่เธอเอามาขายนะคะ คือจะเป็นชุดที่สวยทุกชุดเลย แล้วไม่ว่าจะเป็นรองเท้าเสื้อโค้ทอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กระเป๋าคือเธอจะอ่า present ได้ดี
ลอยลอยแล้วค่ะ
นะคะ ก็อย่างเนี้ยอย่างวันนี้ที่เรามาร้านของคุณเชอรี่นะคะ ก็คืออ่าเราก็ติดตามจาก Facebook ของเธอมาเหมือนกันนะคะ วันนี้เราก็
ใช่ค่ะ
เจนกับอุอิก็มาร้านของคุณเชอรี่เพื่อจะมาใส่ชุดนี้ละค่ะ
พลาดไม่ได้นะคะ สมาคมแบกเป๋าทราเวลนะคะ ต้องมาที่ร้านนี้เลยค่ะ
เกรทคาเฟ่ค่ะ
สาย photo
ใช่
สายกิน สายเที่ยว
แล้วสายเที่ยวนะคะ
แล้วก็สายเวอร์วังนะคะเราต้องมาโชว์รวยกันนะคะ
เวอร์วั ง
เราต้องคือลองมาใช้ชีวิตด้วยรวยที่ guestcafe ดูสักครั้งแล้วคุณจะติดใจนะคะ
ขอฝากร้านนี้ไว้ด้วยนะคะ guestcafe
เอ
ก็วันนี้นะคะจะขอจบรายการเพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์
กด subscribe ด้านล่างนะคะ
อ่า นะคะ ช่อง jumenfat กับช่อง
แบกเป๋าทราเวล
นะคะ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดถูกใจแฟนเพจของเราด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
แล้วก็แฟนเพจของเจก็จะเป็นหนีงานแอ่วนะคะ แล้วก็ของคุณอุ้ยจะเป็น
แบกเป๋าทราเวลค่ะ
โอเค แล้วไงก็วันนี้ต้องขอบคุณคุณเชอรี่นะค
ขอบคุณคุณเชอรี่
ขอบคุณนะคะ
ะ
ค่ะ
คุณเจนและคุณอูอีนะคะ
ค่ะ
น่ารักมากๆเลยทั้งสองท่าน
แล้วก็ ทุกท่านอย่าลืมมาใช้บริการที่ร้านนี้นะคะ รับรองว่าประทับใจมากเลยค่ะ
อูอี confirm ค่ะ
ค่
นี่คุณอุ้ย
เพราะว่าอูชอบ
ะ
confirm แล้ว
สายถ่ายรูปนะคะ ต้องมาที่นี่เลยค่ะ
ใช่ค่ะ
มุมน้อยแต่มุมเยอะ
โอเค
เอ้ยเขาเรียกว่า
ฉากฉากอะไรนะมีฉากเดียวแต่ได้มุมเยอะค่ะ
อะไรนะ
เออ
ราคาหลักร้อย
ใช่
อ่ะ
หรือหลักล้านค่ะ
ราคาหลักร้อยแต่วิวหลักล้านนะค
ใช่
ใช่ค่
ใช่
ะ อื
ะ
ม
คือว่า เดี๋ยวเชอรี่ฝากอีกนิดนึงว่าคือลูกค้าที่เข้ามาอาจจะเห็นว่าอุ๊ยอยู่อย่างเงี้ยคือแว็บแรกคุณจะมองแล้วคุณจะรู้สึกแบบว่าฉากเราอ่ะมันดูแบบว่าอ่าต่ำเตี้ยเลี่ยติดพื้นแต่ถ้าคุณได้ลองเปิดใจแล้วมาถ่ายรูปกับมุมอ่ะมันก็จะได้รูปตามที่เรารีวิวในเพจคือลูกเราไม่เคยจ้างเลยนะคะลูกค้าเต็มใจรีวิวให้เราเองเราไม่เคยเสียเงินจ้างใครเลยเพราะงบเราน้อย
อันนี้ก็คือจากใจของคุณเชอรี่เลยนะคะแล้วถ้ายังไงวันนี้เราก็ขอขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่
สวัสดีค่
สวัสดีค่ะ
ะ
ะบ๊ายบา
บ๊ายบายนะจ๊ะนะจ๊ะจ้า
ย